คุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับ เวลามีคนพูดเรื่องเงิน คุณรู้สึกอึดอัดและอยากเปลี่ยนเรื่อง เวลาดูตัวเลขในบัญชีธนาคารทีไรรู้สึกวิตกกังวลทุกครั้ง หรือคิดว่าการอยากมีเงินมากๆ เป็นเรื่องเห็นแก่ตัว เป็นเรื่องไม่ดี รู้สึกผิดเวลาใช้เงินเพื่อตัวเอง แม้จะเป็นสิ่งจำเป็นก็ตาม หากตอบใช่แม้เพียงข้อเดียว คุณอาจมีความสัมพันธ์กับเงินที่ไม่ดีนัก เพราะความรู้สึกด้านลบเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆ แต่มีที่มาจากประสบการณ์ชีวิต สิ่งที่ครอบครัวสอน และค่านิยมในสังคม เช่น เงินทองเป็นของมายา ข้าวปลาเป็นของจริง คนรวยคือคนที่ชอบเอาเปรียบคนอื่น อยากรวยแสดงว่าโลภ หรือคำว่าเงินซื้อความสุขไม่ได้สิ่งเหล่านี้ฝังลึกจนกลายเป็นกำแพงทางจิตใจ ที่ทำให้เราไม่กล้าเปิดรับโอกาสทางการเงิน แม้จะพยายามวางแผนออมเงินเก็บแค่ไหน ก็มักจะเกิดการกระทำที่ขัดขวางความสำเร็จโดยไม่รู้ตัว ถ้าคุณรู้สึกแบบนี้แล้วหอละก็ ให้รีบไปรีนนมุมมองเกี่ยวกับเรื่องเงินโดยด่วนเลย เพราะการเปลี่ยนความสัมพันธ์กับเงินไม่ใช่เรื่องของการรวยขึ้นเพียงอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของการมีชีวิตที่สมดุล และมีสุขภาพทางการเงินที่ดี เพราะเงินเป็นเครื่องมือไม่ใช่ศัตรู เงินเปรียบเหมือนเครื่องมือที่จะช่วยให้เราบรรลุเป้าหมายในชีวิต ไม่ต่างจากค้อนหรือเลื่อยที่ช่วยช่างไม้สร้างบ้าน ความสัมพันธ์ที่ดีกับเงินนำไปสู่การตัดสินใจที่ดีกว่า เมื่อเราไม่มีความกลัวหรือรู้สึกผิดเกี่ยวกับเงิน เราจะตัดสินใจทางการเงินด้วยเหตุผลมากกว่าอารมณ์ เงินคือพลังงานที่หมุนเวียน ในแง่หนึ่ง เงินเป็นเหมือนพลังงานที่หมุนเวียนในสังคม เป็นสัญลักษณ์ของการแลกเปลี่ยนคุณค่า เมื่อเรารับเงิน นั่นหมายถึงเรามอบคุณค่าบางอย่างให้กับผู้อื่น เพราะเมื่อมีผู้ให้ก็ต้องมีผู้รับ จริงไหมครับ การทำความเข้าใจรากเหง้าของความเชื่อเหล่านี้ จะช่วยให้เราปลดล็อกทัศนคติเก่าๆได้ ภาษาที่เราใช้มีพลังมากกว่าที่คิด ลองสังเกตว่าคุณพูดถึงเงินอย่างไร และปรับเปลี่ยนเป็นคำพูดที่สร้างสรรค์อย่างเช่น จากคำว่าฉันไม่เคยมีเงินพอ เปลี่ยนเป็นฉันกำลังเรียนรู้ที่จะจัดการเงินให้เพียงพอ จากคำว่าเงินหายากมาก เป็นมีโอกาสมากมายให้สร้างรายได้ ฉันต้องเปิดใจรับมัน จากคำว่ารวยแล้วต้องเห็นแก่ตัวแน่ๆ เป็นยิ่งฉันมีมาก ยิ่งสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้มากขึ้นเท่านั้น ให้ลองนึกถึงเงินเหมือนเป็นเพื่อนที่อยู่เคียงข้าง ไม่ใช่ศัตรูที่หลบซ่อน แสดงความขอบคุณ โดยกล่าวขอบคุณเงินที่มีอยู่ แม้จะน้อยก็ตาม การขอบคุณจะช่วยเปลี่ยนพลังงานจากความขาดแคลนเป็นความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น ให้รู้สึกยินดีเมื่อจ่ายออกไป แทนที่จะรู้สึกเจ็บปวดเมื่อต้องจ่ายค่าใช้จ่าย ให้มองว่าเป็นโอกาสในการแลกเปลี่ยนคุณค่า พูดว่าขอบคุณที่ฉันมีเงินพอจะจ่ายค่าน้ำค่าไฟได้ แทนคำว่าแย่จังถึงว่าต้องจ่ายบิลอีกแล้ว เทคนิคปฏิบัติเพื่อเปลี่ยนความสัมพันธ์กับเงิน 1. ให้เขียนบันทึกความเชื่อเกี่ยวกับเงินทุกอย่างที่คุณมี ทั้งด้านบวกและลบ จากนั้นถามตัวเองว่าความเชื่อนี้มาจากไหน มันเป็นความจริงหรือไม่ ฉันสามารถเปลี่ยนมันเป็นอะไรที่เสริมพลังตัวเองมากขึ้นได้ไหม 2. ขอบคุณเงินทุกเช้า ให้กล่าวขอบคุณเงินที่มีอยู่และกำลังจะเข้ามาเมื่อได้รับเงิน เช่นเงินเดือน รายได้พิเศษของขวัญ ให้กล่าวขอบคุณเมื่อจ่ายเงิน ให้รู้สึกขอบคุณที่มีกำลังทรัพย์พอที่จะจ่าย 3. ฝึกพูดถึงเงินอย่างเปิดเผย โดยให้เริ่มพูดคุยเรื่องเงินกับคนที่ไว้ใจได้ แลกเปลี่ยนเคล็ดลับการออมการลงทุน หรือการหารายได้เสริม ถ้ารู้สึกอึดอัด ให้สังเกตความรู้สึกนั้นและยอมรับมันแต่อย่าหลบหนี 4. เติมพลังให้ตัวเลขในบัญชี เมื่อต้องเช็คยอดเงินหรือจ่ายบิล แทนที่จะรู้สึกกลัวหรือกังวล ให้ลองทำแบบนี้ดูครับ หายใจลึกๆ ก่อนเปิดดูตัวเลข กล่าวประโยคเสริมพลังเช่น ฉันกำลังเรียนรู้และเติบโตทางการเงิน หรือทุกการตัดสินใจทางการเงินนำฉันไปสู่อิสรภาพมากขึ้น จ้องมองตัวเลขด้วยความสงบและไม่ตัดสิน แล้วตั้งคำถามว่าสิ่งนี้สอนอะไรฉันบ้าง เมื่อคุณปรับเปลี่ยนความสัมพันธ์กับเงินได้แล้ว สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือความเครียดเรื่องเงินลดลง แม้สถานการณ์การเงินยังไม่เปลี่ยนแปลงทันที แต่ความรู้สึกวิตกกังวลจะลดลง เพราะคุณเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อเงินได้แล้ว การตัดสินใจทางการเงินก็จะดีขึ้น คุณจะเริ่มตัดสินใจบนพื้นฐานของเหตุผลและคุณค่า ไม่ใช่ความกลัวหรือความผิด เมื่อคุณเปิดใจรับเงิน คุณจะเริ่มสังเกตเห็นโอกาสที่แต่ก่อนอาจมองข้ามไปความสมดุลในชีวิตดีขึ้น คุณจะใช้เงินเป็นเครื่องมือสร้างชีวิตที่มีความหมาย ไม่ใช่เป็นทาสของเงิน หรือหลบหนีเงินมีอิสรภาพทางการเงินมากขึ้น เมื่อคุณเริ่มมองเงินเป็นเพื่อน ไม่ใช่ศัตรู คุณจะพบว่าการวางแผนการเงิน การออม การลงทุน และแม้แต่การใช้จ่าย จะเป็นกิจกรรมที่มีความสุขและเสริมพลังมากขึ้น เงินไม่เคยเกลียดคุณ มีแต่คุณที่เผลอผลักเงินออกจากชีวิต ลองกลับไปเขียนจดหมายถึงเงิน ลองพูดดีกับมัน ลองใช้มันแบบตั้งใจ แล้วคุณจะพบว่าเงินคือเพื่อนแท้ที่พร้อมเดินเคียงข้างคุณไปทุกเป้าหมายในชีวิต